พามาเก็บมะนาว พ่อโย่งสอยมะนาว นี่ เอาไม้ฟาดฟาดเอา โอ้ ไปไกลเลยนะคะ โน่นน่ะ อีกลูกหนึ่งไกลมาก นี่ อันนี้ละมุดนะ อันนี้พ่อโย่งสอยละมุดนะคะ เมื่อกี้เป็นมะนาวเนาะ อันนี้คือละมุด ลูกใหญ่ๆ เลยนะคะ แต่ว่าถ้าร่วงลงพื้นเนี่ย น่าจะ ถ้าร่วงลงพื้นนี่แม่จะว่าน่าจะแตกแล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปเก็บด้านนอกกัน เดี๋ยวรถมาเหยียบเนาะ รีบเก็บนะคะ อันนี้ละมุด แล้วก็มะนาว
One there also.
หืม
There one.
โอเค
One there.
นี่ลูกหนึ่ง <laughs> มาไกลเลย ลูกนี้รถเหยียบแล้วนะคะ นี่ นี่รถเหยียบแล้ว ปีนี้แม่จะเพาะละมุดนะคะ เอาไว้เยอะๆ มีออเดอร์นะคะ มีคนสั่งมา อยากได้ต้นกล้าของละมุดของต้นนี้นะ คือถ้าไปซื้อตามร้านก็ได้อะ แต่ว่าเขาอยากได้ละมุดต้นนี้ ซึ่งต้นนี้อะนะคะ เป็นละมุดที่หวานกรอบมาก เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ๆ มันตอนกิ่งไม่ได้ ไม่สามารถตอนกิ่งได้นะ เขาบอกว่าตอนกิ่งยากมาก เพราะมันอยู่สูงมาก นี่มะนาว มะนาวของเราก็ยังมีอยู่นะ เอาพ่อโย่งสอยมาหมดแล้ว นะ โอ้ เยอะมาก
Yeah, put one down side. Down here.
ไป ไปลูกไป สอยละมุดเสร็จ